สวัสดีคุณผู้ชมครับ ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นตะขาบยักษ์นะครับ ซึ่งผมกำลังจะล้างจานก็เลยเห็นตะขาบตัวใหญ่นะครับ นอนขดอยู่ข้างๆกะละมัง ตอนนี้ผมก็จับตะขาบนะครับ มาไว้ในกะละมัง เดิมทีก็ว่าจะฆ่าเขาแต่ก็สงสารนะครับ ก็เลยจับมาปล่อย ว่าจะมาปล่อยไว้ข้างสระ ตะขาบยักษ์บางพื้นที่เขาเรียกว่าตะขาบไฟนะครับ ดูครับน่ากลัวมาก ตรงนี้จะเป็นส่วนของหางเขานะครับ เป็นหาง ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ หางกับหัวมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นิดเดียว ก็คือตรงหางก็จะแหลมกว่านะครับ แล้วก็หนวดหนวดของเขามันจะใหญ่กว่าส่วนหัวนะครับ พิษส่วนพิษนะครับ พิษก็จะอยู่ตรงเขี้ยวนะครับ เขี้ยวตรงหัวตรงนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยว เวลาถูกกัดเข้าไปนะครับ มันก็จะนำพิษออกตรงเขี้ยวตรงนี้นะครับ ดูครับ ตัวใหญ่มากครับ ประมาณเท่านิ้วชี้นะครับ เท่านิ้วชี้ เดี๋ยวจะลองหงายท้องให้ดูครับ ด้านหลังลำตัวนะครับ ก็จะด้านหลังเนี่ย ตัวเนี่ยก็จะเป็นเกล็ดนะครับ เป็นเกล็ด สีแดงนะครับ ลักษณะเป็นสีแดงเหมือนไฟครับ ส่วนท้องก็จะออกสีส้มๆนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเอาตะขาบปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ